อ่าฟังกี้เอย่าหลงเข้ามาในนี้ได้ยังไงคะ
หนูเข้ามาในยาน ยู เอฟโอค่ะ
แต่เดินเข้าไปที่ เอเชียทีคใช่ไหมผ่านมาเป็นตัวนี้แทนเลย
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชีย อยู่ เราอยู่เอเชียทีก็เข้ามาก็เจอตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ ค่ะอ่ะไปไปไปโอ้เต็มเลย ก็จะมาเจออย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพ่อกบพาเรามาเที่ยวนะเนี่ย โอเค
อันนี้คือคน
อ่าเอย่าฟังกี้คะดึกขนาดนี้แล้วมาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เอเชียทีคค่ะ
อ่าวันนี้จะมาเที่ยวเอเชียทีคกันนะคะ จะมาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะไปนั่งชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะ
เย้
อ่าไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะตามแม่หลิวพ่อกบไปเลยนะคะ
ตามมา
อ่าเดินไปทางไหนเนี่ย โอ้โห นั่นนะคะ เห็นชิงช้าสวรรค์ค่ะ โอ้วิ่งไปโน่นละ วิ่งไปโน่นละ นี่นะคะ ชิงช้าสวรรค์ที่เอย่าฟังกี้อยากเล่นนะคะ โอ้โห อลังการมาก เดี๋ยวดูซิว่าเด็กสองคนนี้ จะได้เล่นสมใจหรือเปล่า เด็กๆ ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกัน โอ้ว้าว อะไรเนี่ย มีเจ้าหญิงด้วย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย วิ่งไปโน่นแล้ว เอย่า อย่าวิ่งไปไกลลูก
ไม่ไม่ได้มีสีชมพู
พี่ตามเอย่า สองสาวก็เดินช้อปปิ้งกันนะคะ อ่า เข้าไปร้านอะไรแล้วเนี่ย
ไม่น่าขายจัง
อ่า สองสาวไปเดินช้อปปิ้งกันนะคะ ไปแอบดูในร้าน มีสาหร่าย
เราชอบสี
มีขนม เยอะแยะเลย อ๋อ เป็นเถ้าแก่น้อยหมดเลยนะคะในนี้
นี่ไง
โอ้โห
จะเหมาไป สาหร่ายหมดเลย
อืม
ก็มีแบบ
เหมาเลยไหม เหมาเลยไหม
ก็มีแบบเป็นแพ็ค
โอ
อะไร
้
น้องปูนนี่เลยรสนี้อร่อยมากอันนี้เราเคยซื้ออร่อยมากที่เป็นคอน
น่ากินมากเลย
ใช่
ใช่
หมดแล้วด้วย
เอาเหมาเลย เหมาเลยอ่ะ ทำไมตะการตาขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเผื่อจะซื้อของ
โอ้โห เยอะ
อุ้ยมีตุ๊กตาห้า
เราต้องไปจองที่ไหมพ่อกบ
ไปเล่นชิงช้าสวรรค์เลยได้ไหมอ่ะ
โอ้ใจร้อนอยากเล่นแล้วใช่ไหมลูกอ่ะ
ไปเล่นใช่ค่ะอยาก
อ่าอันนี้เข้ามาในส่วนที่เป็นผับกับบาร์ร้านอาหารนะคะ มีเพลงไพเราะมากเลยค่ะ นี่ ร้านเยอะแยะเลยค่ะ นี่ร้าน East Asiatique ส่วนนี่ Happy Fish ค่ะ Happy Fish ผู้คนเนืองแน่นเลยนะคะ รอดูพลุกันนะคะเขาจองที่ดูพลุกัน เยอะมากเลยค่ะ เอย่าฟังกี้ไปโน่นละ โอ้นี่สำเภายักษ์นะคะ
แล้วก็ตรงนั้นจะมีชิงช้าสวรรค์
สำเภายักษ์
敬的各位顾客
ใช่นี่คือเรือใหญ่มากเลยไม่เคยเห็นเรือใหญ่ขนาดนี้
，Asiatique 真诚的
ส่งเด็ก
เลยค่ะ
欢迎各位
สองคนนี้ไปขายขึ้นเรือดีกว่า
能够愉快的在我们这里选购多种产品和服务，
เย้ เฮ้ยมีทางรถไฟด้วย
在您选购产品
โอ้เยอะ
มีทางรถไฟด้วย
จ้า โอ้คนเยอะเลยนะคะตะการตาเลยวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ได้ไปกันอู้เด็กสองคนมีความสุขวิ่งไปโน่นเลยค่ะ อ่าอันนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านอาหารโกดังทะเล บรรยากาศดีมากเลยค่ะ โอ้เพลงก็เพราะด้วย นั่งฟังนักร้องกันนะคะ แล้วก็มีมุมช้อปปิ้งตลอดทางเลยนะคะ มีของช้อปปิ้ง ของช้อปปิ้งตลอดทางนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้โห คนก็ยังเยอะตลอดเวลาเลย มีร้านขายเสื้อผ้า ขายชุดขายอะไรมากมาย ชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ เยอะเลย
คือแบบคนเยอะมากเลย
ใช่ ไปดูร้านฝั่งนู้นอ่ามีร้านขายเสื้อผ้า shop ต่างๆ มี gift shop มีของพวก souvenir ของน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ อ่า นี่ร้าน gift shop ผู้หญิงเด็กๆนะคะ ร้านขายน้ำ อ่า แม่หลิวกับป้ากบไปไหนแล้วลูก เอย่าก็แวะร้านนี้แล้วนะคะ อ่า แล้วก็มาถึงตอนไฮไลท์สำคัญนะคะ เด็กสองคนกำลังจะไปเดินขึ้นชิงช้าค่ะ โอ้โห ดูปฏิกิริยานะคะ ดีใจขนาด อ่ะ ไปดูซิว่า how much is ticket โอ้โห อ่ะ ไปดูซิว่าตั๋วราคาเท่าไหร่ ตั๋วราคาเท่าไหร่ไปดูก่อน โอ้ อันนี้ผู้ใหญ่ห้าร้อย ผู้สำหรับเด็กจะสองร้อยแต่ต้องสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนนะคะ อ่า ฟังกี้กับเอย่า ได้ราคาผู้ใหญ่นะคะ อ่า ไหนโชว์หน่อยสิ สองคนนี้ห้าร้อยหรือเปล่า โชว์ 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 อ่า ฟังกี้ เอย่า พ่อกบ สามคนหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
เพลงมาก
โอ้โห
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องยอมเพราะว่าเราอยากได้ตรงนี้
สุดๆ อ่า ถ่ายรูป ถ่ายรูป อ่ะ ให้แม่หลิวถ่ายรูปค่ะ แม่เอ๋จะถ่ายวิดีโอนะ อ่า สองคนนี้ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ เย้ โอเค อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป ตอนนี้เด็กๆกับพ่อกบก็กำลังเดินขึ้นนะคะ
พ่อหนูนั่งฝั่งก่อน
นี่ เดินขึ้นอยู่นะคะ โอ้ ไปละ ไปละ เข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ที่พวกนางอยากนั่งมาก โอเค เดี๋ยวเราไปรอถ่ายตอนที่ชิงช้าหมุนขึ้นรอบไปนะคะ อ่า ชิงช้าก็หมุนไปแล้วนะคะ เป็นรอบๆเลย ห้าร้อยบาทได้ประมาณสามรอบหรือสิบห้านาทีค่ะ เอย่าฟังกี้กับพ่อกบไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นางตอนลงจากชิงช้ากันนะคะ อ่า หมุนแล้วนะคะ หมุนแล้วค่ะ หมุนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
เร็วๆสิ เร็ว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 
ไปแล้ว
เย้ มันก็ต้องรออยู่ดีอะ อยากอยากไปนั่งกับพี่ ไปนี่ แล้วคราว นั่งตรงนี้ดีกว่าให้เธอนั่งคนเดียว
เออเป็นไงกันบ้างเด็ก
ขอนั่งด้วย
มาก็มานั่งตรงนี้สิ
อาจจะนั่งตรงนี้
เธอไม่กลัวเหรอ อุ้ยวิวสวยอ่ะ
ๆเป็นไงบ้าง
ไม่เห็นเรือด้วย
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้
ฮะ
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้
ทำไมเราไม่อยากนั่งเราอยากได้เห็นวิวชัดๆ
มันกำลังจะลงแล้วลูก
เออ
นี่ถ้าเวลาลงมันเสียวอ่ะเธอ
มันแป๊บเดียวเองนะ
เออเออน่ากลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
หล่อเล่น มันน่ากลัว
ไม่น่าไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่ไม่จริงหรอกมันไม่น่ากลัว ที่จริงอยู่นะเฮ้ยนั่นไง Terminal Twenty One
ใช่ป่ะ
ใช่
ไหน
เมื่อกี้ใช่ไหมย่า
อะไร
แป๊บเดียวเอง
อืมมันลงแล้วเหรอจบแล้วใช่ไหม
ยังไม่จบอีกสองรอบ
ยัง
อย่างนี้รู้นี่ จะได้นั่งสองรอบ
กำลังขึ้นแล้ว ว่ามันเร็วจังทำไมมันเร่ง speed แล้วมันเร็วมาก
ถ้าถ้า เอาไหม อ้วนกินกินมือ
นะ อืม
นี่ไงสปีดโบ๊ทที่ไอ้นี่
อืมเอ้ยอย่าเล่นเอ้ยมันเย่
แตงโมตาย อะไร อะไรอะไร อะไร ไม่ได้ทำอะไรให้เธอ
ไม่ยังไม่รู้ตัวอีก
ใช่ไงยังไม่รู้ตัว แล้วมันจะลงแล้วอ่ะดูฝั่งนี้
ใช่อันนี้รอบสุดท้ายแล้วลูก
ดูฝั่งนี้ไหม
อีกหนึ่ง
ยังไงกันบ้างเด็ก
สนุกมากเลย
สนุกรู้สึกไม่ไม่เสียวเลยแต่ถ้ามองไปตรงนี้รู้สึกเสียวแต่ถ้ามองไม่มองรู้สึกไม่เสียว
ใช่ถ้าเราพอโอ้โหเสียวมากเลยย่าลอง
ใช่ สบายจังเลย
ๆอืม
ถ้ามองอย่างนี้
ไม่เสียว
ถ้ามองอย่างนี้
ไม่เห็นจะเสียวเลย
โอ้ กำลังไปละกำลัง
เฮ้ยเธอลองดูด้านหลังนี่
แล้วฟังกี้รู้สึกไงลูก
สนุกมากอยากอยาก
เออ
สนุกมากอันนี้เขาบอกว่าสามรอบแต่เขาแถมมาให้สี่รอบเพราะว่ามันน่าจะยังไม่ครบสิบห้านาที
ให้เขาไป คุณคะอันนั้นมันเป็นการบวกค่ะบอกว่าบวกอีกหนึ่งรอบค่ะอันนั้นบวกอีกสี่รอบก็เจ็ดรอบแล้ว
เออ
อยากดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อยากดูตอนมันขึ้นไปสูงสุดแล้วเราก็จะพอ
มันสูงมากเลยนะเด็ก
แต่หนู
แต่
ดีไหม
รู้สึกตอนเล่นที่หาดปัญญามันรู้สึกเสียวกว่านี้นะ
ๆใช่มัน
ไม่ไม่รู้ทำไม
มันไม่มั่นคงเหมือนที่นี่ที่นี่แบบมันแข็งแรง
เพราะว่า อันนี้มันมีแบบตรงนี้แต่หาดปัญญามันไม่
ใช่ที่นี่ safety ดีมากเลยอ่ะ
อืมสมมติคนคนจะตก
ก็ยังไม่ตก
อืม
หาดปัญญามันเล็กมากเลยนะเธอ
ใช่แล้วมันเปิดมันไม่มีกระจกด้วย
เล่นแค่แป๊บเดียว มันมันเสียตังค์หลายรอบอะมันไม่สนุกอะ
อืม
อืม
เราต้องเสียตังค์หลายรอบ
แต่เราชอบแบบนี้
อันนี้ อันนี้พูดจริงหนูเสีย
แต่สำหรับเราสำหรับเรามันยังไม่เสียวพอนะ เราต้องการให้มันเสียวกว่านี้
มันต้องหมุนเร็วกว่านี้ใช่ไหม
ซึ่ง ใช่
โอ้ใครจะไปนั่งกับพวกเธอ
อุ้ย
เฮ้ย
ดูดิ ไม่ชอบ
มันเสียวอ่ะ
โอเคอันนี้สุดเดี๋ยวเราจะบอกตรงไหนสูงสุดน่าจะตรงนี้
วู้เฮ้ยเฮ้ยมันโยก
อุ้ย ตรงไหน
มันโยกอ่ะ
ดูดิเธอ
มันโยกอ่ะน่ากลัว มันมีแค่เราโยกอันเดียว
จริงเปล่า
ทำไมตอนเรามองของคนอื่นรู้สึกของคนนี้สูงกว่าของเรา
ก็สูงไงลูกมันค่อยๆหมุนขึ้นไป
ยังไง อ๋อใช่ใช่ อันนี้เตี้ยกว่าเรา
อันนั้นเตี้ย
อยากไปอยู่ตรงนี้อยากรู้ความรู้สึกว่ามันจะเป็น
โอ้ซึ่งไม่กล้ามองข้างล่างแล้วอ่ะ
อยากมาตรงนี้แล้วก็ค้างเลย
ลองไปบ้านผีสิงไหมล่ะแต่ว่าพ่อไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้ได้
ให้แม่เราไปด้วยดีกว่าจะได้มีสองคนแล้วก็มีเด็กสองคน
แต่ว่าหนูจะบางทีอาจจะร้องไห้ก็ได้
ใช่ตอนนั้นตอนเราฟังกี้เราตอนนั้นฟังกี้ตอนนั้นฟังกี้ร้องไห้ว่าแม่จ๋า
ที่ไปดรีมเวิลด์ร้องไห้
ตอนตอนและแต่ตอนนั้นดีบอกไอ้ผีบ้า แล้ว
เอาไปไกลๆเลย
ก็เดี๋ยวชีพเลยอะไรเนี้ยเราเห็นอยู่ เฮ้ย
โอ้สวยมากเลยนะคะ สวยขึ้นแล้ว โอ้ว้าว โอ้ว้าว ข้างล่างมันสวยสวย
เห็นอยู่ใช่ไหม
เด็กๆกรี๊ดกร๊าดกันค่ะ สวยอ่ะแม่เหลวสวย สวยมากเลยค่ะ สวยสวยโอ้ว้าวเลย ถ่ายเลยให้พ่อไปไหน เดี๋ยวให้ป๊าป๊า
ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Aya Club Channel ด้วยนะคะ